Hello, welcome to my weekend vlog นะคะ วันหยุดแบบนี้เราจะอยู่เฉยๆได้ยังไง เราก็เลยจะไป house tour กันค่ะ จริงๆ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่จะมาดูบ้าน เพราะปกติเป็นชาวคอนโดมาโดยตลอด วันนี้พี่มาที่โครงการปริญเพชรเกษม หกสิบเก้า ค่ะ แบบบ้านที่เรามาดูนะคะ ชื่อว่าภูมิค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์ Modern Oriental เขามีจุดเด่นอยู่นอกบ้านค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปพาไปดู บ้านหลังนี้ก็จะอยู่บนที่ดิน ร้อย ตารางวา แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยหกสิบ ตารางเมตรเลยค่ะตรงนี้เขามีกระจกบานใหญ่ที่สามารถเปิดออกไปแล้วก็เจอสวนของเราได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ต่อมาห้องครัวก็คือกว้างขวางสามารถทำอาหารได้สบายๆเลยค่ะ ห้องต่อไปเป็น entertainment room ค่ะ หรือว่าแบบจะปรับเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆ พอเป็นห้อง theater คือแบบมันดูฟินมากทุกคน คือแบบนั่งจิบไวน์ดูหนังได้เต็มที่เลย ต่อกันที่ห้องน้ำด้านล่างนะคะ เอาจริงๆ ความรู้สึกแรกก็คือห้องน้ำกว้างมาก แล้วก็เขาใช้วัสดุพรีเมียมด้วยนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะที่ชั้น สอง ขึ้นไปคือแบบว้าวเลยค่ะ คือเขาให้ceiling สูงเกือบ สาม เมตรเลยถูกใจเรามาก เพราะว่าแบบเป็นชาวคอนโดนะคะ ไม่ค่อยเจอเพดานสูงขนาดนี้ค่ะ เดินขึ้นมาก็จะเจอกับ common area ที่เราสามารถพักผ่อนจิบชาตรงนี้ได้เลยค่ะ ไปกันต่อเลยที่ master bedroom ค่ะน่าอยู่มากทุกคน แน่นอนห้องนอนที่ดีต้องมีหน้าต่างบานใหญ่นะคะ ที่สามารถแบบเปิดมาตอนเช้ารับแสงแดดได้ แล้วก็ผู้หญิงอย่างเราก็ต้องมีโต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหมคือมุมนี้คือแบบแสงดีมากค่ะ แล้วก็มี walk in closet อันนี้คือแบบชอบที่สุด แล้วก็จะบอกว่าพื้นของที่นี่ใช้ เอส พี ซี Smart Mat นะคะ คือทนน้ำแล้วก็แข็งแรงกว่าลามิเนตมากค่ะต่อกันที่ห้องนอนที่ สอง เลยนะคะ ห้องนี้ก็คือดูดีแล้วก็มีหน้าต่างบานใหญ่เหมือนกันเลยค่ะ มีแผนจะสร้างแบบ family ก็คือแบบ this is the family home ค่ะ หรือใครที่ work from home ก็สามารถมานั่งมุมนี้นั่งทำงานได้เลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เราไปที่ห้องนอนสุดท้ายกันค่ะถ้าห้องเมื่อกี้ลูกสาวห้องนี้ก็ต้องเป็นห้องลูกชายแล้วค่ะทุกคน ที่เราชอบนะคะ ก็คือทุกห้องแสงถึงมากรู้สึกโปร่งค่ะวาร์ปมาข้างล่างค่ะอาจำได้ไหมว่าเราบอกว่าจุดเด่นของที่นี่อยู่ข้างนอก ข้อแรกก็คือเขาให้พื้นที่สวนมาแบบจัดเต็มมากค่ะทุกคนหรือว่าใครจะต่อเติมเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ โอเคมาถึงไฮไลท์ที่สำคัญจริงๆแล้วค่ะ คือบ้านนี้จอดรถได้เยอะมากถึง หก คันเลยค่ะ ความพิเศษของที่จอดรถก็คือเขาลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ป้องกันการทรุดตัวค่ะ ดูบ้านเสร็จแล้วก็มาดูที่ส่วนกลางต่อค่ะ โครงการนี้เขาก็มีสวนน้ำตกด้วยนะคะ ตามคอนเซปต์ Oxygen Community เลยค่ะ แล้วยังมีสระว่ายน้ำที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้เลยค่ะทุกคน ฟิตเนสแล้วก็ co-working ก็คือครบเลยค่ะ ราคาเริ่มต้น เก้าจุดเก้า ล้านบาทค่ะ แต่เขามีส่วนลดให้สูงสุดถึง สาม ล้านเลยนะคะ ใครอยากมา House Tour แบบเราก็โทรมาได้เลยที่ หนึ่งเจ็ดห้าสาม ค่ะ